ณ โอกาสนี้
ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ร่วมใจไกล่เกลี่ยเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาในวันนี้ เร็วประหยัดและเป็นธรรม รวมทั้งเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขและหาข้อยุติให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่ประชาชน และในโอกาสปี 2554 นี้เป็นในการนี้ศาลจังหวัดสมุทรปราการได้จัดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยเฉลิมพระเกียรติ 84
ท่านพนักงานท่านอัยการจังหวัดสมุทรปราการท่านผู้บังคับการจังหวัดสมุทรปราการ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงเจริญพระชนพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษา ให้ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำระบบการไกล่เกลี่ยมาใช้เป็นทางเลือกในการยุติข้อพิพาทเพื่อเผยแพร่ความรู้การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้แก่ทนายความนักกฎหมายประชาชนผู้สนใจรวมทั้งบุคลากร การนะครับตอนนี้ได้มีการจัดโครงการไกล่เกลี่ยเพื่อเฉลิมพระเกียรติครบรอบ 84 พรรษาแก่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามสำนักงาน ศาลยุติธรรมนะครับโดยสำนักระงับได้กำหนดให้ มีการไกล่เกลี่ยคดีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในศาลนะครับจำนวน 84 วันโดยจะมีโครงการทำให้ได้ 84,000 เรื่องนะครับเพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนที่ได้มาเข้าในกระบวนการไกล่เกลี่ยและเป็นการเฉลิมพระเกียรติแก่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในโอกาสที่ท่านมีพระชนมายุครบ 7 รอบนะครับ 84 พรรษา